เวลาเราปริ้นงานจากเครื่องปริ้นสามมิติจะเหลือเศษพลาสติกแบบนี้เยอะมากๆครับ
และพวกพลาสติกที่ปริ้นออกมาแล้ว เราจะเอาไปรีไซเคิลได้ไหมคำตอบคือไม่ได้
ใช่ครับ พลาสติกพวกนี้ไม่สามารถเอาไปรีไซเคิลได้เลย ถึงพลาสติกที่เรามาปริ้นส่วนใหญ่เป็น PLA เป็นพลาสติกจากพืช หรือว่าที่เราเรียกว่าไบโอพลาสติก
ถึงผู้ผลิตจะบอกว่าสามารถย่อยสลายในดินได้ แต่มันต้องอยู่ในความร้อนและความชื้นที่เหมาะสมด้วยครับ
คือไม่ใช่อยู่ๆเราเอาไปเทฝังดินแล้วมันจะย่อยสลายนะ
เส้นอีกชนิดหนึ่งที่เราชอบใช้กันก็คือ พี อี ที จี
ถ้าเพื่อนๆใช้เส้นใย พี อี ที เฉยๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถรีไซเคิลได้ครับ แต่ที่ขายกันอยู่จะเป็น พี อี ที จี
พอมันมีตัว G เพิ่มเข้ามาหมายความว่ามันมีสารประเภทอื่นเพิ่มเข้าไปครับ ระบบรีไซเคิลในประเทศไทยยังไม่สามารถนำไปรวมได้นะครับ
ซึ่งหมายความว่าเวลาที่เราปริ้นงานแล้วมีเศษพวกนี้หรือเราต้องการจะทิ้งสิ่งที่เราปริ้นเนี่ยเราไม่ควรเอาไปรวมกับพลาสติกรีไซเคิลครับ
แล้วถ้าเพื่อนๆมีไอเดียอะไรที่จะนำเศษพลาสติกพวกนี้ไปใช้ ฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ